ปานินเจ้าอยากกินปานินบ่ยากเดียย๋ยวค่อยซื้อก็ไมาให้อารูหนึ่งเนาะปานินเนาะโอเคโอเคได้เงินน่ะได้แรงเงินนะได้สชื่อมาค่อยๆนี่จะอยากกินอยากกินแห้งบ่แม่ค่อยอยากกินค่อยละกินอืมโอเคใช่โอเค,อเ,คเอาแต่ปานินนะบ่จะจะชื่อโมอหมอ จะอยากได้หมอบ่โอ้อตืดหมออืมอืมอืมเขาไว่าไปเออจะบอกไอ้ข่อยมาไว้ๆอืมเอาไว้ช้ำได้แหละไปใจดึกโอ้ยมึงนี่มาตีดึกตีดึกขอ่อยตื่นท่านบ่ตีดึกนะตื่นท่าน่อยจะตื่นจะตื่นจังโมง่งจะตื่นนะจะตื่นฮามงนี่เขาตื่นช่ำนี่ได้บ่ามาได้บ่้ะช้ำนี่ โนโนบัมาดอกบมาดอกเอาคือว่าโนโนบัมาดอกชิเขาบองเหี้ยนนะสรุปแล้วนี่คันมีพี่น้องเพันธุ์ไฮเคาบองเหี้ยนชิเขาบอกเจ้าจะชื่อรถที่เบอร์เฮางค่อยไปนักเหียนโอ้คันในรถที่นี่เจ้าชิเขาบองเหี้ยน เปลี่ยนมอมแแมมแท้สบายดีพี่น้องนะสบายดีจะมาได้ใช่ไหมนิดิดกินแล้วบอกเขานะกินกับยังจะกินข้าวกับยังหัวข้าวหัวข้านไหนมีเรากินก็ไมาได้ก็ไม่ได้ยิงคนไม่รักหมู่กันไล่ไล่พี่น้องเลยเป็นยังส่งเสือเอาให้คือโบอยากใส้ ฉฮะเปียดนี่มันเปียกจะไปอาบน้ำมาบ่อเขียนว่านี่ไปอาบน้ำมาพี่น้องถ้ากันเทือนยัางอะไรทางหลังในมือนะบอลกเชี่ยวเบดเลยบอนี่เชี่ยวกันเบดเลยบ่ฮะเชี่ยวเนี่ยเป็นเชี่ยวกันเบดเลยบ่เชี่ยวเบิร์ดเล่ยเด็กน้อยไปเฮือนงจ้าไปขายอยู่นี่เด้อไปมาบีงานไปเฮือนเจ้าทุกน แม่ไปขายนหนไห่านาไม้บอแม่ไปแทะแม่ไปแทะไปแทะนี่คือไปเฮ็ดเวี้ยอะไรพี่น้องเลยประมาณนี้เลยนั่ง<ป>นี่เออนั่งกันและโอ้ยเสือไม่ไม่งามๆคือโบอยากใช้น้องแก้วมาหนี่นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันน,นี่ยนี่อยากใช้ตัวเสือกขี้ลายบอบอขี้ลาย,าายเสือกขี้ลายอะไรใช่อืมจะกินบอขนม เจ้าจะกินขนมแบบใดขนมแบบใดก็ได้แบบใดก็ได้ืมอขนมแบบไดก็ได้กินขนมร้ายกับแถวเหียนเราไปจักหนเจนะ <c oughs> พอโทรมาอยู่บ่ได้มาได้ทโทรม่ได้ทโทรไปบ่ไปหาพ่อไปบอกเยอะเป็นยังเยอะ,ะไปเป็นยังคือบ่อยากไปหาพอ่อเยอะอยากว่าออบอกกับพอ่อเยอะไป ย่านบอกย่านยังไรเจาย่านยังย่านหัวมันย่านหัวมันย่านหัวไปย่านพ่อนะย่านเราเห็นยังย่านหัวมันมันมันตัดฮะมันตัดตัดแบบใดตัดแบบนี่นี่ตัดผมนะเอออ้อววล่นี่โอ้ก็ไมยแล้วว่าพอเราตัดตัดผมหัวหลุนแบบตัดหัวออกมาเลยเราขอใจแบบนั้นเราย่านเราบุกกาไป หมายถึงว่าเพิ่นตัดทรงสก,กินเฮดนั่นเด็กพี่นอ้องโอ้แล้วเจ้าย่านบ่พอตัดหัวนั่นอะไรเจ้าย่านใช่ชงขย่ญญาของบม่มีบ่เอ็ด,ดดีๆนั่งจบดีแล้วหรกนั่งจบดีดู FC เพิ่นบ่แพงนะนี่ไดาเบิ่งยังเดิหมู่มาไปพิขนมไปเรื่องเงินฮะเรื่องเงินมีอะไรเงินนะจะนั่งยังไปชซี่เนาะ ใครจะเชื <laughs> <ossa> out, ่อได้นี่หายอะไรกินหนักเลยจะจกเชื่อได้นี่อยชิมี่บ้องเงินเชื่อขนมนี่บังหาบังก่อนหาบังก่อนเล่นหรี่ญเงินเชื่อขนมนี่ใครจะไปเชื่อฮะบ่บ่ให้เจ้าไปเชื่อใไฮมูจะเอาไปเชื่อเนาะไปใไฮมูไปเชื่อไปนี่เสียเงินให้นี่เอินมากเอินมากบ่เอินมูมากบ่เชื่อขนมมันเนกิน เออไปเอานั่งบนเก้าเจ้านะนั่งบนเก้าขึ้นนั่งบนเก้าหันเพิ่นอยากไปซื้อเองอยากไปเจียงหั่นขนมอยู่ใช่หั่นขนมอยู่ใช่พุ่นพี่พุ่นถ้าชมุดไหมบัดชมุดมาข่อยบ่มาหาเจ้าเจ้าสิกินหอดข่อยบ่เวลาข่อยมาเจ้าจะดื้อได้หรือเออข่อยบ่มาเจ้าเจ้ากินหอดได้ถ้าไปซื้อขนมมาเด้อซื้อขนมมาให้เจ้ามานี่กินไ้ทสิเจ้าก็กินน้ำกันไปซื้อมา ขยวกบ,บ,กบ่มาหาได้เฉาจะบูกินฮอตขยวกบบูกินฮอตขยิบโบนีมาได้บนันใดโดนเติบแล้วขยิบโบมาหาเจ้าเด้อเจ้าอูเบอร์ลธิรอ,อึดขริมิฮึมขริมิมิกยังมิกเขียนนี่ออจะากได้มิกเขียนนะจะของเขียนบ่อ,อยห้ะจะจะของเขียนใช้กระเป๋านักเขียนคอยเอาหายเจานะ้าในช่องอันนะ่ะอยู่ใช้คอ,อยเบน อเวียนมันมีมิกพร้อมได้ยูงหันนะมีมิกมีซอมีปุ่มพร้อมได้ได้ไปมาอึดมิกอึดมิกมัิคอะไรมิกซองอันเจออะไรมิกสองอันเดี๋ยวคอยซื้อมาให้ได้สัเด้อสองอันเด้อเอาไปสองอันนะบอกเชือได้สัเชือจะเชือพอแล้วเชือพอแล้วชงได้สัพ่อบ่ชงเออในชงไงเลยเจออะไรชงญ่ คอยเธอแม่คอได้ชง่ายนะอืมอือืไปแม่เจ้าก็ได้บ่ชง่ายอึดแม่คอยอึดชงง่ายแม่เจ้าอึดชงง่ายอืมอืมมิตรสินบ่อืมเราอยากได้เครื่องอยากได้เครื่องให้แม่เราไทยเอิญแม่เจ้าบ่บ่แมนบ่แมนช่วยเขาช่วยเจ้าอืมอืมอืมเดี๋ยวนี้จะบวกลื่นหอดคอยบอเวลาคอยบ่มลา ช่องอันครับจะโบขึ้นทอดเขาบอกเวลาขอยปูมาบโบขึ้นทอดนี่ขอขอกันขอยปูมาเจ้ากระเบรกินขนมบมาเก็บยาย่าและโบขึ้นทอดกันเจ, <ะ S 1> จ<ะ>้าคอยคอยไปดินตลอดจะไปดินตลอดอืม,อม,อมไปดินคู่มือเลยดินยูเฮิรนเขายูเฮิรนขเนขาได้เฮิรนเขานังเก็ดก็ได้อืม จเจ้เาไม่ลุกเจา้าคนละทงอือเอาไหมหนีเ่เจ้าเออนบก่อนขอบใจอไไเอฟซีก่อนเอออย่าเผาไปเลยนั่งอยู่ที่นี่วางลงนี่ก่อนวางไว้ก่อนเออได้ขนมเลยจากไปเลยเป็นน้องเลยจะนอนยังไปได้ไข่เมื่อก่อนจะยังกรหริ่งไข่ยาเฮอน้องไปใจอยากให้น้องเจา้าเจ้าเอิญเข้าเมาไปสาเอาิปเ,ปเ,อเข้าเมาส์ ได้ขนมแล้วก็บแบงหมูกินเนาะเออยังชือว่ายังโอเคยยยอยู่ได้พี่น้องมาเลยจ้ะเป็นหูจักแบ่งหมูได้พี่น้องเไยได้ขนมเอ้ <laughs> ยเอาเอะในหมูที่เลยจะให้ดีเรื่องชิงง้นยืนไหนเอ้าผมมาย่านเบาพุ่นิดหน่อยนี <laughs> ่คือจันจันท่านั้นแหละเท่านั้นแหละหมูจะนะ้าเนาะแมนเบ้อเลยบ่อือหมูลายเนาะจาะ้าเนาะ อย่าพาอ,อาวไปเบิ้งข่อยกินนะขอ่อยกระชิก,กินนะอเ,อเ,เลยข่อยเอาหมดเลยได้ข่อยได้ข่เอาหมดเลยจำวันที่กินจ้ะเห็นอะไรจังฉิได้กินเห็นอะไรกินชิแกชิแกเดี๋ยวอะไรจะกินแล้วจากทงนี่บังสองสี่หกแล้วหกทงหกทงนี่เจ้าเสียเอาให้พ่ายแนะ่หกทงนี่เข้าเว้ยขาอยู่นั่นนะ่ะเจ้าคือโบกเก็บไปกินเองแนะ่เจ้าน่ะ อืหลายคนหาคนเปล่าเป็นเป็นเป็นอะไรยูพุงก็ได้เวลาเขาได้ขนมนาะเขาให้เจ้ากินน้ำยู่บ่เขาเฮอป้าเขาเฮอกินอ๋อเวลาเขาได้ขนมยังเขากะแบงเจ้ากินตลอดเลยเนาะเจ้าบอไว้ให้แม่เจ้ากินน้ำบ่แม่คอยกินอันนึ่งคอยอีกกินอันนึงเออจะแม่เจ้ากินอันนึงเจ้ากินอันนึงเจ้าอยากขนมมันี่บ่บัดคอยมากคอยซื้อมาให้นี่ นมันนั้นเค้าจี้คอยจะได้หมดเค้าจี้เจ้าอยากบอกเค้าจี้นะแบบคอยนมนมคอยจะได้คอยกินเฮาน่ะเฮียไงจี้คอยนี่อืออือ,อเราเป็นเป็นไปหนังไยตัวนี้หน่อยนี่เจ้าอยากกินเค้าจี้ก่อนใหญ่ชำได้เจ้าอยากนะบอเค้าจี้นะใหญ่โย่ไงเตอรพุดเตอรชำได้เตอรชุงอรีชุงอรีอ,รอืม ใหญ่แบบก้อนใหญ่ๆแล้วเนาะเบื้องหัวจะน่ะจะชะหัวอยู่บ่ชาใครชะให้าหาชะเองเลยชะเองเลยมีเอ,อ้ยอีกพี่น้องเอ้ยเยสื่อนะออกมานุง่งแม่มันเก่าได้เสื่อนะเห็นบ่ชงเส,สื่อเนาะเอ,อาให้เนะออกมานุ่งได้เกา,า,าชื่อนัน่นชื่ออะไรบ่ชื่อ ชื่อแม่น,นั่นปลาเจ้าจอยากกินปลาบ่ทั้งปลานั่นปลาเพลว่ปลา,า,า,านิ่นปลานิ่นเจ้าอยากกินปลานิ่นบ่ยากเดี๋ย้คอยซื้อเข้ามาให้อารูหนึ่งเนาะปลานิ่นเนาะโอเคโอเคได้เงินนะได้เลยเงินนะได้ชืได้ชื่อมาค่อยๆนี่จะอยากกิน อยากกินแห้งบ่แมคอยอย่คอยอยากกินคอยละกินอืมโอเคใช่โอเค,อเ,คเอาแต่ปลานิ่นหนึบ่เอาปลาปนิ่นอย่างเดียวห้าห้าอันห้าอันห้าอันนี่ยังคือช่องหนิ่วลูกช่องช่องอันเอารูหนึ่งกับพ่อเนาะปลานิ่นเนาะคันได้ปลานิ่นมากจะเช็ดแบบได้กินปลานิ่นไหมกินหันนันโคก่อนขัวก่อนเจ้า จอ,จอถือหมอหมอจะอยากได้หมอบ่โหตืดหมออืมอืมอืมเราขอหมออาเทศชุดก่อนในบิลลีก็ย<อ>ังไม่ทันได้เงินืสอให้ชูชาต์แน่ชาต์ใคยชื่อให้เจ้าเราประวา่าติาสตร์่ะชาติชนะพอชื่อแล้วนั่นได้แล้วชนะอืมอืมอืมเอาอย่างอีกว่นนี้ เาชาดหมอ้อนำหมอนำหมดเท่านั้นแหละคือเตะขึ้นหางน้ำเสือมันยังอีกพอเลยเนาะโบจื้ออลไรเนาะอพอแล้วกระโตกกระโตกยังขิดพอใช่กระโตกกระโตกจะเช่ามาใช้ยังกระโตกนะ จอยักใช้เข่าเวลาจะช่วยเขานะอืมเอ้าขนมเนี่ยเขาเมลาคอมากค่อยได้แต่ปลามาให้เจ้ากระไรติ้นเนาะเอาแต่ปลาก่อนเนาะจะว่าไม่ได้ยังก่อสามไว้สามว่าเยี่ยก่อไปช้าวันมันมึงไปช้า เขาว่ายเข้ไปเออจะบอกไอ้่อยมาไว้ไว้เอาว่ายได้แหละมาตตดึกตตดึกคอยชิตื่นท่านบ่ตะดึกนะตื่นท่าน่อยจะตื่นจะตื่นจังโม่งจะตื่นนะหาจะตื่นหาม่งือหามงคอยตืนิ่องม่งหรืนหนึ่งมงคุณ้อตื่นใน นี่เขาตื่นชั่มนี่ได้บ่มาได้บ่สชั่มนี่โนโนบ่ามาดอกบ่ามาดอกเอาคือว่าโนโน,โนโบ่มาดอกโฮมาจะด,ดึกอืมอยากให้คอยมาจะดึกไปจะไปจะไปอยู่น้องอ่อยเลยจะปลุกข่อยไปไ<ว>ปลุกข่อยตื่นแต่นอนเป็นลูกข่อยเลยไม่ยากบ่เป็นยังคือไม่เยอะเป็นลูกคอย<ว>ช,ชื่อให้รถถีบไป ย่านจะเป็นลูกค่อยค่อย่อขี่แบ่นรถทีเป็นบ่อืมพน้าพนขี่เป็นรถทีพน้าพี่น้องเลยขยู่ไรขยบ่บ่เป็นทีขยูเอาอืม๋ยวทิพน้อยนะี๋ยวทิน้อยจะแพงบ่เอฟซีคอยนี่ยจะแพงบ่แพงสบายดีพันดูสบายดีจูบดูจูบพันดูจูบเองดี <laughs> เว้นบ่เด็กหน่อยนี่เขียนจ้าหนวดชียวเว้นดอกพี่น้องเยเบิังเขามาตลอดุณย่าเขาแรกเขาไปลินเขาไปลินเ,ปลนเขาไปบังเฮานี่เขาไปเบิ้งเจ้ากับคอยนี่แมนบ่วะมุจักหน่ามุจักลังลิปเปนหองเขาเฮ้ยน้องแกมันนี่เนาะ สิเขาบ้องเฮียนนะสะรุปแล้วนี่คันมีพี่น้องเพื่อนให้เขาเฮียนสิเขาบอกเจ้าเจ้าจจชื่อรถที่เบอร์เ่าวค่อยไปนักเรียนโอ้คันได้รถที่นี่เจ้าสิเขาบ้องเฮียนเขา,ขาเนาะของเฮียนเนาะจังอ่านหนังสือเป็นเน,นาะเน,นี่บ้เขาของเฮียนเนาะจังอ่านหนังสือเป็นเนาะเบิร์นได้ชิว่าเราบอกเจ้านวาวะมนะียังอยากว่ากับพี่น้องอยู่บ่าเบิร์ตแล้ว เบอร์อแล้วก็สิกลับปลาดได้เบนร์ไหนได้สิเมื่อก่อนเด้อจะชั่งน้ำข่อยนะ่ะจืดแต่ปลาอย่างเดียวได้อย่างอื่นโหประจืดได้เด้อกระตปะปนินกระต๊ะคือบังกอนเด้อชาตินะชาติห <laughs> น้าอีกแล้วเอาเอาเอาสบายดีพี่น้องเนยะบาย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 ,บายเอ้